มานัดนี้ มานัดนี้เป็นจังได
สีคืออยู่อ้าย ผมว่ามันสียับๆ นิดๆ อยู่
ยับอยู่บ่มื้อนี้
ครับ ยับหน่อยๆ อยู่ ยับกว่าเก่าจักหน่อยๆ อยู่ เออ กว่าเก่าจักหน่อยๆ อยู่
ลางคนมันฮ้ายเด้พี่น้อง ถามว่างัวขยับงัวขึ้น ในห้อยลางคนมันเครียดเด้ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมันแต่บ้านบ่ได้ ขึ้นจังได๋เพิ่นว่า ขยับก็ว่าขยับเนาะ
เออ ยับนิดๆ
เออ ยับนิดๆ อ้าว ยับนิดๆ แต่มื้อนี้อยากฝืดๆ เครื่องๆ แหน่จักหน่อย ดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับพี่น้อง เช้าวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบอุบลราชธานี มื้อนี้ล้นตลาดพี่น้อง ล้นตลาดเลยมื้อนี้ ล้นตลาดทั้งงัว ล้นตลาดทั้งรถพี่น้อง รถ 10 ล้อ รถพ่วงเทรลเลอร์ บ่มีหม่องจอดเลยมื้อนี้ ในห้างเข้าหลายเป็นพิเศษเลย <laughs> จักรใหญ่ในตลาดก็มี บ่ทันเพิ่นดอกพี่น้อง ส่วนมากเป็นงัวเขาโละแล้ว งัวตีเป็นเนื้อเบิดล่ะ ฝนตกบ่อยู่แถวนั้น
บ่ บ่ฮู้เด้พ่อเฮา แต่ว่ามาบ่ทันตก
ตกบ่ได้ไปลงเบ็ดเนี่ยก็บ่
ฝนบ่ตก ไปหานำคนได้เล็กน้อย ไปหานำคนได้เล็กน้อย
อันนี้พาพี่น้องไปอัปเดตราคาในห้างเขาหลายๆ มื้อนี้ราคาสิเป็นจังได แต่ส่วนมากในห้อยเพิ่นกลับบ้านหลายตามทาง ขนาด 6 โมงกว่าๆ เพิ่นเริ่มกลับบ้านกันหลายแล้วเด้อพี่น้อง แต่ในตลาดก็ยังเพียบ เนี่ย เป็นหยังล่ะ เป็นหยังล่ะบาด
เอาเข้ามัน ปีนลงหันหน้ามันก็อย่างนั้น จับให้ฮิกลง
โอ้ สี สี เออ มันก็
จับเขาข้างนึงมันผิดเลย
ตื่นธรรมดามันละเว้ย
มันล้มลงเลย
ตื่นธรรมดามันละเนาะ แนวสีสีสีมันย่านเนาะ
ย่านคนธรรมดา
เออ เป็นหยังก็มื้อนี้ขายยากแฮงบ่ติ ในห้อยเพิ่นว่าขายยากแฮงพี่น้องมื้อนี้ เป็นจังได๋จังขายยากเนาะ
โอ้ย ขายยาก
แพงบ่ แพงกว่าเก่าบ่เหรอ
บ่แล้ว มันซื้อถูกกว่าเก่า
ซื้อถูกกว่าเก่า
นี่แล้วมันสูงกว่าแล้วเนี่ย
เงินเขาเบิด เป็นจังได๋ ร้อยได้ขายดีมื้อนี้ ร้อยได้ขายดี ร้อยได้ขายดีกว่าหมู่ นี่บ่ นี่บ่ ร้อยนี่บ่ หมื่นกว่าอยู่นี่ หมื่นเท่าไหร่ใหญ่
เบิดแล้วว่า หมื่นไอ้เวท
เออ ว่าขายยากเพิ่นว่าพี่น้องมื้อนี้ เจ้านี่ก็ขายยากนำเขาอยู่บ่มื้อนี้
ยากอีหลี
ยากอีหลี บ่แม่นยากซื่อๆ ยากอีหลีเพิ่นว่า หมื่นเท่าไหร่ซุมื้อนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวละ 9,000 กว่า
เกือบสอง
หมื่นก็เกือบ 20,000 แล้วล่ะ
แม่นล่ะ ท้ายมันไง
เออ ความงาม
งามพร้อมเนื้อพร้อมได้สองหน้า
งาม
โอ้ กินข้าวยากเนาะช่วงนี้เนาะ
กินยากอีหลี
คนก็บ่ซื้อไปเลี้ยงเด้ ก็มีแต่
ทางบ้านผู้ใดให้ก็ฟ้าวขายโลดเด้อ
อุ้ย
มันตลาดแฮงยากแฮง
แฮงยากแฮง
เออ
ว่าแต่ได้ห้อยได้กำไรเป็นจังได๋ก่อน
โอ้ย ว่าแต่ได้กำไรบ่แม่นเด้
บ่แม่นเนาะ
นั่นเลยอยู่นี่
ลางคนก็ว่าผู้จับเสือกเหยียบเสือกขาย แม่น ก็ได้หลาย จักเขาได้อยู่ไสเขาก็ ถ้าบ่ซั่นเขาไปแล้วนี่ คันคือแต่ก่อนเขาจะเอาจับได้เด้นี่เนาะ
มันได้เบิดแล้วงัวนี่ยังเต็มสนามอยู่นี่
แม่นความเล่าเลยพี่น้อง จับบ่ได้นี่โค้งจังซี่ แต่ก่อนเคยได้ขาย มื้อนี้
โอ้ย อันนี้ก็ให้ 16,000 นั่น
นี่นะ
เออ
เอ้ย
เขาก็ซื้อ 17,000 เหรอ
เนี่ย
เขาก็ให้ 16,000 ขายได้สมบูรณ์
ว่าแต่เป็นราคา
เออ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง
แต่ว่างัวน้อยไคแน่อยู่ แม่น น้อยๆ เนาะ แม่น เออ คันงัวน้อยไคแน่
งัวอ้วน เออ เขาซื้องัวอ้วนกัน
งัวอ้วน งัวน้อย
งัวน้อย งัวน้อยก็ งัวน้อยก็น้อยอ้วนๆ เด้
ว่า
เออ งัวจ่อยๆ ก็บ่เอา
ต้นทุนมันน้อย เฮาขายออกมันก็ยังบ่ขาดทุนหลายเนาะ แม่น จังซี่มันซื้อมาหลายนี่ ซื้อมา 17,000 18,000 พี่น้อง เพิ่นก็ให้หมื่นน้อยๆ
เขาก็ให้ 7,000 7,500
ฟังในห้อย ซื้อมา 8,000 ล่ะ
8,000 กว่าล่ะ
นั่น โอ้ย เอ้ย ร้อยนี่
บ้านเฮาว่า 20,000 กว่าตัวละบาท
มันก็ใหญ่เนาะอยู่
เขาบ่ได้เด้บาท
เขามันในตลาดมันคือน้อยเด้
ยังแม่น
อยู่บ้านเฮามันใหญ่แท้เด้อนี่ นี่ร้อยจังซี่บ่ได้ขายพี่น้องมื้อนี้ เอ๊ะ เขาซื้อร้อยใดวะ ร้อยนี่ก็ยังไปมื้อนี้ ก็จับสองไม้สองมือ มันคือยัง เออ ร้อยนี่เขาก็ซื้อดีดิ มื้อนี้คือบ่ซื้อ ฮะ
น้ำว่าก็
แพงครับ เท่าใดส่ำนี่ จึงว่าแพง
77
เขาซื้อไปเขาก็ว่ามันแพง เนี่ยหมอบางให้ตัวนี้ที่แพงนะมาเติบอยู่ดอกตัวนี้ เท่าไหร่นี่
จักคือกันงัวเขาฝากไว้
ห่วย เหลือบ่สู่ร้อยเอาโลดมื้อนี้ มันจังไดวะ เขาซื้อร้อยได้วะ แก่ๆ สิก็เหลือมื้อนี้ เขาซื้อร้อยถืกเนาะ
แม่น
โอ้โห เมื่อวานนี้ร้อยนี่ได้ขายดีเลยพี่น้อง มื้อนี้เหลือ ใครแน่จะได้อ้วนๆ แนวนี้ตัวได้งัวนี่
ครับ
แต่ก่อน 40,000 กว่า เดี๋ยวนี้ได้จักบาทอีกบ่
40,000 กว่าอยู่ 40,000
สี่กว่า เออ ก็ 40,000 กว่าคือเก่า มันก็เกือบ 50,000 แล้วเนาะ
ที่เฮาเหย้าจะขาย เหย้าจะขาย บัดที่เพิ่นนิ่งไปจนได้ดีจนได้
ขาย 54 ซื้อนำบอย 55 หมู่บ้าน
อ้วนได้ขายคือเก่า
ฮะ สามเลย
ฮะ โอ้ ตัวนี้ก็เนื้อดีเว้ย จักพันละไงจังซี่
6,800
โอ้แพงกว่าเก่าหลายเติบอยู่ตัวนี้คันมีเนื้อเนี่ยที่คือๆแล้วเนาะ คันจ้อยๆเพราะว่า 4,000 หั่น
ไปตามเกรดมัน
เออตามเกรดตามเนื้อ
ไปตามเนื้อปลา
สิงามหาได้ก็คือเก่านี่มันต้องแบบนี้เบิ่นงามหาได้ก็แบบนี้เลยมันบ่นี่ต้องคือนี่เลยสิงามหาได้ก็ได้
แลกก็แลกขายก็ขายครับ
แลกก็แลกขายก็ขายคันงามหาได้ก็ใส่ถุงก็แบบนี้ สั่นตัวเนาะ
เจ้าอยู่ไสคือเห็นถ่ายคลิปอยู่เรื่อยอยู่
ฮะ
เจ้าอยู่ไส
โอ้ยอยู่ไกลเติบอยู่ตัว ว่าไงมื้อนี้คือหยังเมื่อวานอยู่แยกกันสั่งเขาคือขายดีแท้เมื่อวาน
อยู่ไส
อยู่กันทรลักษ์ ว่าไงเมื่อวานเขาซื้อเนี่ยอยู่เด่นมื้อนี้คือบ่คือเหลือว่ะ คือเขาพอแต่เมื่อวานนี่บ่ สงสัยเขาพอแต่เมื่อวานนี่เนาะงัว
เขาบ่มาเขาพอแล้ว
เขาพอแล้ว บ่เมื่อวานเขาได้ขายเนี่ยอยู่ดีอยู่เด้งัวใหญ่ๆนั่นขึ้น เป็นราคาเนี่ยอยู่เด้เมื่อวานนี่
บ่
โอ้เขาพอแล้วคันว่าซั่น มันติดกันเนาะตลาดมันต่อมือกันเนาะ
แม่นครับ
งามๆของเฮาจังซี่ราคาได้คู่มื้อนี่ว่าเทินหมื่นอยู่บ่จัง
บ่ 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 ใต้
ใต้
ขายแล้ว
ได้เท่าไหร่
9,000
ว่ามื้อนี้ตลาดเฮาราคาอยากอ่อนแน่อยู่เว้ย เขาเจ้า เขาพอคือว่าอีหลีดอกเว้ย 9,000 กว่าๆ พี่น้อง ปกติเขาก็ มันก็นี่ละวะ ตีใส่หมื่น แต่ว่ามันหักรูปทรงมันได้ตัวนี้ เนาะ
แม่น มีรูปหล่อเลยอะตัวนี้ บ้องมันที่ดีเหลือเกิน
แม่น แต่ก่อนรู้ได้ราคางัวเนี่ย มีเสียงฮ้องอยู่บ่มื้อนี้
บ่ครับ
โอ้ พันได้แสดงว่าได้ขายซั่น
ได้มาตัวเดียวครับ
สี่
45,000 ครับ
ขายแล้ว
ฮ้อง
ในหมู่บ้านคือบ่ไปเขาขายเขาซื้อดีจนว่า ฮะ ว่านงัวใหญ่เขาซื้อดีอยู่คือบ่ไป
ครับ
บ่ได้ไปบ่
บ่ครับ เอางัวใหญ่กับควายมาลงครับ
เมื่อวานเขางัวใหญ่เขาซื้อแน่อยู่ตัวเมื่อวาน
ฮ้อง 45,000 ครับ ที่แรกนัดกันกับ 42,000 เที่ยง ขายบ่ได้ครับ ขาดทุนหลาย
ฮ้อง 45,000 เขาให้เท่าใดก็
ให้ 38 กับ 42 ครับ
ลาบแล้วบ่
นี่ผู้นี้ให้ 32,000 นี่ครับ ผมจะไปโผดน้ำโดมอยู่ครับ
คนบ่หมานนี่ เอ้ย บักเสือนี่ก็เลย บักเสือนี่สูงอยู่ดอก เกือบ 2 เมตรอยู่ดอกเนาะ ราคาได้เขาเจ้าว่า ใช้ได้งัวยังไง เบิดสมัยแฮงงัวงามงัวเลี้ยงนี่เนาะ โอ้ย ผู้ว่านำเลยบ่
เขาว่าอยู่ แต่ว่าบ่ทันถึงราคา
เขาให้หมื่นเท่าใด
14,000
ห่วย ไปซื้ออยู่บ้านเว้ย เขาให้เด้นี่
เขาให้เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เขาให้ได้ไปซื้ออยู่บ้านเฮา 14,000
เมามันก็ 1,000 เลย
เออ
เขาให้ 14,000
เขาให้ 14,000 พี่น้อง
ว่าสิเอา 4,500 ซั่น
บ่ได้เอาเลื่อนกันหลายบ่พอมีตัวนี้
เลื่อน 500 ซั่นเด้
หวาย
ขายบ่ได้
งัวเลี้ยงแบบงามนี่พี่น้อง 14,000 สิเอา 4,500 จะเมากับ 1,000 เหรอ
เออ เมากับ 1,000
เออ
ห้อง 16,000
ห้อง 16,000
เออ
อาสมหูสั่นเอาเนาะ
เออ หูกระทบ
เออ
แม่ใหญ่ดี
ใหญ่เมตร 40 กว่าๆ ได้มาแม่เดียวนี่ ยังสู้เขาบ่ได้อยู่
สู้เขาบ่ได้อยู่
ว้าย ยังคือเป็นตลาดแต่ว่า
ยังแพ้นอกเหรอ
คือจะเป็นตลาดแท้
บ่ บ่หลาบดอก ว่าสิหลาบก็บ่หลาบจักเทื่อ
บ่หลาบจักเทื่อ
เออ สีหูหนวกขายแล้วบ่งัวเพิ่น
ยัง เอ้า เบอร์โทรไว้หาเพิ่นอยากเอาไปเลี้ยงนี่ตัวนี้
เออ 098
098
906
906
4763
4763
เออ งัวเลี้ยง
เจองัวใหญ่อีกแล้ว มื้อนี้งัวใหญ่เต็มสนามเลย เป็นจังไดหนอ หลายปานใดล่ะราคา
ขายแล้วครับ
ได้หลายปานใด
43,000 ครับ
โอ้ บักใหญ่หนึ่งก็ได้ 43,000 ห่วย มันแม่นอยู่บ่
ฮะ
มันก็ใหญ่เลยที่
ของใหญ่ได้ขาย
โอ้ย เมตร 80 พุ้นเด้นี่
ของใหญ่มันเขาบ่มักได้ของใหญ่
โอ้ย
เขามักแต่ของน้อย
โอ้ย
ของน้อย
จ้างว่า
ซื้อ 43,000 ครับ
โอ้ย ใหญ่แฮง
ใหญ่
แพงอยู่บ่เซาหลายมันถืก
เขาให้แต่สาม
บ่ได้ว่ามันแพงเด้ ว่ามันถืกเด้นี่ จังว่ามันแม่นอยู่บ่ จังว่าถาม
แม่น เขาให้แต่ 32
ซื้อบอกเพิ่นแน่ว่าซื้อแล้ว 43,000 ครับ งัวตัวบักใหญ่นี่ว่าซั่น
ไปหาบอกคนว่าแต่งัวขึ้น งัวขึ้น
โคตรแฮงตัวนี้ โคตรแฮงไว้ตัวนี้ ปันคอเอาเนาะผู้ซื้อเนาะ
แม่นบ่
เฮ้ย ก็แม่นแล้วเนาะพุ่นน่ะ เอ้ย ไปเลี้ยงคุณได้เป็นตันอยู่ในงัวตัวนี้เนาะ
เออ
โคตร แต่ว่างัวใหญ่มันหลายเด้มื้อนี้ สังเกต
ของใหญ่เขาบ่ซื้อ
บ่ เขาบ่ซื้อ
เขาเซานิยมของใหญ่ดอก
แน่
เออ
เจ้าน่ะมักน้อย
มักน้อย
ๆ อีกแล้วเนาะ
ข้อยพันมักใหญ่ขึ้นไป
จากแล้วน้อยๆก็เห็นเหลือแซวอยู่นั่น
เออ ใหญ่มันหมดคนถาม
โอ้
แม่น
แม่นความเจ้าอยู่ดอก เอาขึ้นดู แน่จังซี่เด้ บ่คือยังบ่ได้ขายอยู่บัด
เออ ขายแล้วครับนี่
ขายแล้วบ่
ครับ ครับ ขายแล้ว
แต่ก่อนว่าแต่ลงรถมาเขาญาติเราได้สมัย
นี่เขาก็ญาติอยู่ช่วงนี้ๆ
หักหมื่นกว่า
ครับ 16,500 ที่ราคาขาย
โอ้
แต่ไปบอกคนฟังในอย่าว่าแต่มันแพง มันแพง ถือ
โอ้ย แพงก็แต่ตัวมันอ้วน บอกเขาอยู่ได้ล่ะ ตัวอ้วนมันแพงอยู่ งัวจ่อยมันก็บ่แพง ก็ตามสภาพมันน่ะล่ะ
แม่น แม่น
เออ แต่ว่าตัวนั้นบ่สมศักดิ์ศรีแฮงตัวนั้น
โอ้ย ตัวนั้นสามหยังว่าซั่น เออ
บ่สมศักดิ์ศรีเลยตัวนี้
บอกให้คนฟังแน่ว่าบ่สม
เออ
อย่าเลี้ยงให้มันใหญ่หลาย มันขายยากว่าจั่งซี้
เลี้ยงให้มันอ้วนดีกว่าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เลี้ยงมันอ้วนมันยังขายง่าย เลี้ยงให้มันใหญ่มันขายยากเพิ่นว่า โอ้ย
8 กับ 7 นี่ล่ะ 800
ถ้าถือขวดนี่มักแฮง ถ้าถือขวดนี่มักแฮง แอคชั่นดีขนาดเลยว่ะ
เอาจังหน่อยดิลูก
โอ้ย ผ่าน ผ่าน ผ่านขนาดเลย ถ้าแอคชั่น นี่ก็ได้ถึงคือกันตัวนี้ก็ได้
นั่งนำเฒ่าพ่อใหญ่ตู้
ไปพี่น้องเบิ่งงัวใหญ่ๆ เบิ่ง โค้งสูงๆ ใหญ่ๆ ยาวๆ เบิ่งราคามันสิเป็นจังได๋ ลูกตัวแม่พร้อมเพิ่นว่า
ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่
สองเท่าใดบัด
ผมฮ้อง 25,000
น่ะ โอ้ย งัวใหญ่ๆ ก็ 20,000 กว่าเด้อพี่น้อง
ลูกแรกแขวนมยังขังละลิ้นอยู่ มันบ้าเขาซื่อๆ ตัวสองดอก
เออ
จะเป็นลูกตัวสองเหรอ
มื้อนี้ฝืดเคืองแน่เด้อพี่น้อง ราคางัว
เออ
หลังจากที่คือๆ มาหลายๆ นัด มานัดนี้ มานัดนี้เป็นจังได๋
สีคือๆ อยู่อ้าย ผมว่ามันสียับๆ นิดๆ อยู่
ยับอยู่บ่มื้อนี้
ครับ ยับหน่อยๆ อยู่ ยับกว่าเก่าจังน้อยๆ อยู่
เออ
กว่าเก่าจังน้อยๆ อยู่
ลางคนมันให้เด้พี่น้อง ถามว่างัวขยับงัวขึ้น ลางในห้อยลางคนมันเครียดเด้ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมันแต่บ้านบ่ได้ ขึ้นจังได๋เพิ่นว่า ขยับก็ว่าขยับเนาะ
เออ ยับนิดๆ
เออ ยับนิดๆ อ้าว ยับนิดๆ แต่มื้อนี้อยากฝืดๆ เคืองๆ แหน่จักหน่อย เอา 25,000 ไผอยากได้ แม่ลูก ลูกตัวเมีย
ลูกเมีย ลูกเมีย ลูกตัวเมีย
งามอยู่
งาม งาม งาม
เออ แต่ว่าบ้าเขาคือเพิ่นว่า
บ้าเขาจักหน่อย
หูบ่ใหญ่ หูบ่ยาว
เออ
ลูกแรก
ลูกแรก ลูกแรก
โอ้ สูงจนว่าก็ยัง 25,000 เอาเบอร์โทรไปเบิ่ง
25,000 25,000 ครับผม
ถ้าเพิ่นว่านำเบอร์โทรไปเบิ่ง
000 061
บ่ว่าแม่นสิถามเมีย
1239 เดี๋ยว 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 หลงอีหลี
โอ้ย บ่ได้ออก เดี๋ยว บ่ได้ออกโทรศัพท์ดูไปแนวนะ บ่ได้ออกโทรทัศน์ดู
เอาลงบ่ ข่อยบ่มายังก่อน เดี๋ยวก่อน พี่เอามาก่อน
082 898 898
8167
8167 อ๋อ ต่อรองได้เยอะ
ของอ้ายเดียน
เอ้า เวียดนี่มาแต่ไสเวียด
ของหาอ้าย
เวียดเขมราฐตัวนี้ เวียดเขมราฐ
สองหาอ้ายก็ว่า โอ้ย ว่าอ้ายห้องมันสิซื้อขาย
เวียดเขมราฐ
โอ้ ใช่ ใช่ลูกมัน
ลูกแม่ได้หลายอ้าย แม่น้อง
มื้อนี้บ่งงหยัง งงร้อยนี่บ่ได้ขายมื้อนี้ มื้อนี้แปลก แปลกใจร้อยนี่บ่ได้ขายมื้อนี้ มันเป็นจังได๋
เขาให้ดูตัวจังบ่ได้ขาย
แก่ก็ได้ หูก็ได้ พี่น้อง งัวบ่มีหม่องตีเลยเด้ นั่นเบิ่ง เบิ่งเรื่องพู้นน่ะ
ได้แล้วบ่
ว่าหมื่นเท่าไหร่จังบ่ได้ขาย
ฮะ
ว่าหมื่นเท่าไหร่จังบ่ได้ขาย
19,500 พอ
เขาให้เท่าไหร่
เขาให้ 8,000
พูดวีดขนาดเลยเนาะ <laughs> แต่ก่อน โอ้ ว่าแม่นบ่ย่างแล้ว ลักษณะมันได้แฮงเด้
เออ
เฮาเอามา เฮาก็ใส่ลักษณะเขาคือกันเนาะ แต่ว่ามันหักบ่แม่นบาด
มันกลับกัน
มันกลับกัน แต่ว่าขาดก็บ่หลาย แต่ว่าก็บ่อยากขาดแล้ว เพื่อสิหาได้ตัวหนึ่งเนาะ
จักบาท
นั่น นายห้างเพิ่นถามล่ะ
ว่าสิเอา 9,500 ครับ
ขาย ขายเลย
ขายเลย เอ้า
19,000
ไม่ไหวบ่นายห้างขนาดนี้ <laughs> น่าจะให้ท่อกันคันว่าซั่น นายห้างให้สุดเท่าไหร่ ประมาณนี้น่ะ พันเดียว <laughs> ลักษณะได้ขนาดเลย เบื้อลึงสุดยอดเลย ลึงงามขนาดเลยงวดตัวนี้
7,000 ขายไหม
ขายบ่ได้ เสียหมูอีก 8,000 เสียหมู 8
เดี๋ยวอีก 500 เอาง่ายๆ โลด 8,000 นี่ 8,000 นี่ค่าน้ำมันไปหากับค่าน้ำมันรถมาบ่ได้จ้อย <laughs> ลักษณะใดก็ยังบ่ได้ขายมื้อนี้ เอ้า โอ้ เพิ่นให้เป๊กเดียวหนึ่งหน่อยๆ หนึ่ง เวียดให้ 19,000
เวียดให้ 19,000
สิเอา 20,000
จะเอา 20,800
เนี่ย คือบ่เอาพันให้มันแล้วไปโลด
บ่ เอา 800 เพราะ 1,000 จ่งค่า
เลี้ยงก็ได้ เนื้อก็ดี
แม่น ขายลูกมันออก
ขายลูกมันออกแล้ว กำไรลูกมันหลายเลยขายถืก
บ่ บ่ บ่
ปกติว่าสิขาย 20,000 กว่าๆ ไปหลายเติบ สีได้งามของเขา งัวเลี้ยงสู้เขาบ่ได้พี่น้องมื้อนี้ บ่ว่าแต่งัวเลี้ยงงัวเนื้อมันเป็นจังได๋ดอกมื้อนี้ มันสีขาดๆ เกินๆ เลี้ยงก็ยังได้
เลี้ยงก็ได้ เนื้อก็ได้
บ่หมันตัว
บ่ บ่ ขายลูกมันออก 16,000
ขายหมื่นออก เออ เม็ด 40 กว่าๆ ก็จังได้เอาไปเลี้ยง แต่เนื้อก็หมื่นกว่าบาทอยู่เนาะ ไข่อยู่เนาะ หากบ่ทันถึงทุนเนาะ
เก้า
เอาพระเจเทิร์น 19,000 เอาเบอร์โทรไปหาเพิ่นอยากให้เทิร์น 19,000
093 576 63
งามบ่ได้ราคา จ้อยเฮาคือบ่ได้ขาย ฮะ ปทุมบ่เข้า เจ๊ปทุมบ่เข้าบ่
บ่ฮู้
พวกก็เหลือเว้ยมื้อนี้ จังได๋วะ คือมันหลายโพดบ่ให้มันเลยเหลือ
มันหลายโพด
มันหลายโพด <laughs> ได้ละจักพันซ้ำนี่
ได้ละ 9,000 ครับ
ได้ละ 9,000 โครงสร้างมันก็ประมาณเนาะ มันใหญ่เนาะ ให้มันสูงอยู่เนาะ โค้งก็เหลือพี่น้อง คือเพิ่นย่างมาบ่ฮอด ว่าเขาลัดเอาเบิดเฮ้ย เขาลัดเอาทางพุ้นเบิด เพิ่นเลยมาบ่ฮอดพี้
แม่นบ่
คิดว่า
มา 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 มาอยู่ โอ้ย ว้าย มันบ่ซื้อถืกตายเถอะเนาะเท่านี้
โอ้ย พลาด